เอาละครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะฮะว่าบรรยากาศข้างในเนี่ยในมหกรรมขายรถยนต์และมอเตอร์ไซค์ Big Motor Sale เนี่ยจะเยอะสักแค่ไหนไปชมพร้อมกันเลยครับ มาตามมาเลย เอาละครับ แล้วตอนนี้ผมอยู่ภายในงาน Big Motor Sale นะฮะที่นี่เขามีคอนเซปต์ว่าเราจะยกโชว์รูมมาขายที่นี่นะฮะโอ้โหบรรยากาศคนเยอะแยะมากมายเลย แต่เดี๋ยวเราไปดูว่าข้อเสนอของแต่ละบูธเป็นยังไงบ้างไปชมพร้อมกันเลยครับ เอาละครับแล้วเรามาเริ่มต้นที่บูธของ เอ็กซ์เผิง นะฮะเป็นยานยนต์ระดับพรีเมียมกันเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าข้างหลังผมเนี่ยมีรถไฮไลท์อะไรบ้าง และมีข้อเสนออะไรที่น่าสนใจไปชมพร้อมกันเลยครับ
ในงาน Big Motor Sale ปีนี้ค่ะ เราเปิดตัว product ใหม่ในเดือนนี้ 2 รุ่นเลยนะคะ ตั้งแต่ X9 Executive ในช่วงต้นเดือนที่ผ่านมานะคะ แล้วก็เมื่อวานนี้สดๆ ร้อนๆ เลยค่ะ เราเพิ่งเปิดตัว New G6 ใหม่นะคะ ซึ่งทั้ง 2 รุ่นนี้ออกมาตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าในการใช้งาน จาก feedback ลูกค้าแล้วก็มีการปรับ product นะคะ เพื่ออย่างที่บอกว่าตอบโจทย์ได้มากขึ้น ทั้งเรื่องของเทคโนโลยีดีไซน์ เรียกได้ว่า เอ็กซ์เผิง ทั้งสวยทั้งฉลาดนะคะ เอ็กซ์เผิง เน้นๆเลย ถ้าเป็นตัว product จริงๆอ่ะก็อย่างที่บอกว่ามันตอบโจทย์ลูกค้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของซอฟต์แวร์ แล้วเราพยายามพัฒนาเทคโนโลยีต่างๆ เร็วๆนี้เราจะออกตัวซอฟต์แวร์เวอร์ชันใหม่เป็น 5.8 ซึ่งจะมีหลายๆฟีเจอร์มากขึ้น จากที่ลูกค้าแจ้งมาว่าเฮ้ยมันจำเป็นต้องมี อย่างเช่น Pet Mode นะคะ แล้วก็ตัวเทคโนโลยีต่างๆ ที่เป็นเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์ เมื่อกี้เราพูดซอฟต์แวร์ไป อันนี้เรามาแตะฮาร์ดแวร์ เรื่องของแบตเตอรี่อะค่ะ ก็จะเป็น 5C นะคะ ซึ่งถามว่าตัว 5C เนี่ย มันจะทำให้เราสามารถจะชาร์จได้เร็วขึ้น ลดข้อจำกัดการที่บอกว่าเราเดินทางแล้วก็เสียเวลาชาร์จนาน แต่เอาเข้าจริงอะค่ะ ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า infrastructure ในประเทศไทยอาจจะยังไม่พร้อมมากนักในการรองรับเทคโนโลยีตัวนี้นะคะ แต่ว่าเราจำเป็นต้องมีค่ะในวันนี้ เพราะว่าเราเชื่อว่าในไม่ช้าเทคโนโลยีของตัวDC Charger Station ต่างๆ มันจะเปิดตัว เรียกว่าเพิ่ม capacity อย่างรวดเร็ว เพราะตามที่เราเห็นนะคะว่า DC Charger หลาย ๆ ที่ตอนนี้ก็ปรับเป็น hub มีเฉพาะ DC จริง ๆ นะคะ อันนี้ก็เป็นเทรนด์เราเตรียมการไว้สำหรับอนาคตค่ะ เรื่องของลูกค้าถ้าซื้อ G6 ไปแล้ว หรือว่าซื้อ X9 ไปแล้ว เราอยากให้ลูกค้ามีความรู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูก ดังนั้นเรื่องของบริการหลังการขายเรามีการปรับหลาย ๆ อย่าง แต่สำหรับ เอ็กซ์เผิง ประเทศไทย โจทย์เราไม่ใช่ว่าเรามีจำนวนอะไหล่เพียงพอหรือเปล่า แต่โจทย์เราใหญ่กว่านั้น เราจะดูแลลูกค้าได้ยังไง ถ้าลูกค้ามีเคสมา ดังนั้นการที่เรามีอะไหล่เราพูดเรื่องของefficiency หรือถ้าในเชิงของการทำงานเรียกว่า operation excellence ซึ่งมันต้องใช้ส่วนประกอบหลายอย่างมาก เพื่อดูแลลูกค้าเราให้ได้นะคะ แก้ไขปัญหาลูกค้าในทุกกรณี ถ้าอะไหล่ยังไม่พร้อมวันนี้ interim solution มีไหม ดังนั้นมันจะออกแนว IT อยากจะชวนเชิญท่านผู้ชมมาค่ะ ให้มาเยี่ยมชมบูธนะคะในงาน Big Motor Sale เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเรามีproduct ใหม่ แล้ว New G6 มีโชว์เฉพาะในงาน Big Motor Sale นะคะ ในช่วงนี้อยากให้คุณลูกค้ามาแตะมาสัมผัส เอ็กซ์เผิง ตัวเป็นๆ แล้วเจอกันที่บูธ เอ็กซ์เผิง ค่ะ